าม ออกข้างวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เก้าแปดเก้า หนึ่งหนึ่งสี่ เก้าแปดเก้า หนึ่งหนึ่งสี่ รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข แปดเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ แปดเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ และรางวัลเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ การออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ผู้ตางหน้าจาก กระทรวงการเงินได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ หวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ เป็นผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งนามสัตว์ สองนามสัตว์และสามนามสัตว์ตามความสมัครใจ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน กีบขึ้นไป ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกเลขรางวัลก็ได้หมุนเป็นครั้งที่หนึ่งเพื่อให้หน่วยบานได้กินสลับคอยกันไปมา คอยพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข ศูนย์หก นามสัตว์เลขเสือ หมายเลข ศูนย์หก นามสัตว์เลขเสือ ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจาก คณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสามนำสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัลหกล้านกีบ ไว้พนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่ง หมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่ง ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจาก กระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สาม ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเชิญ ขอขอบใจท่านคณะกรรมการ เลขสองนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำทรัพย์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยงเลขรางวัลต้องถึงหมดสองนำทรัพย์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ข้างที่สาม ได้แก่หมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น หมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น การเสี่ยงเลขนามสัตว์ก็เอามาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบประจำงวดที่ห้าสิบสามออกข้างวันที่สิบสองเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดมีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์หกนามสัตว์เลขเสือหมายเลขศูนย์หกนามสัตว์เลขเสือหมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่งหมายเลขหนึ่งหกนามสัตว์เลขเพิ่ง หมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นหมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น ต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบเป็นอีกเทื่อ
ท่านผู้ชมที่ผ่านไปแล้วนั่นก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ ห้าสิบสาม ของวันจันทร์วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด พิธีกรจะขอทวนคืนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลขหกโตได้แก่หมายเลข เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ และเลขห้าโตได้แก่หมายเลข แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ และเลขสี่โตได้แก่หมายเลข เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ และเลขสามโตได้แก่หมายเลข หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ และเลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนำสัตว์ สามทับสี่สิบ ออกสามครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ศูนย์ หก ถือกับเลขนำสัตว์เลขเสือ ศูนย์ หก ถือกับเลขนำสัตว์เลขเสือ และออกครั้งที่สองได้แก่หมายเลข หนึ่ง หก ถือกับเลขนำสัตว์เลขเพิ่ง หนึ่ง หก ถือกับเลขนำสัตว์เลขเพิ่ง และออกครั้งสุดท้ายครั้งที่สามได้แก่หมายเลข สอง หนึ่ง ถือกับเลขนำสัตว์เลขนกแอ่น สอง หนึ่ง ถือกับเลขนำสัตว์เลขนกแอ่น ท่านผู้ชมท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาของพวกเราได้ใหม่ในงวดต่อไป งวดที่ ห้าสิบสี่ ของวันพฤหัสวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไปผ่านทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งสำหรับมื้อนี้